ดีดีจัดดอกไม้ค่ะ
ร้อยเก้าเก้า เคสเซนโฟนไอที่เวลาพอปิดฝาปุ๊บมันก็จะขึ้นเวลาเลยจ้ะ ต้องของแท้นะจ๊ะถึงจะขึ้นถ้าซื้อของปลอมตามตลาดจ้างให้ก็ไม่ขึ้น ลองแล้วเสียของร้อยกว่าบาท
วิธีการจัดดอกไม้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเสียบลงไปค่ะตรงกลางเลย ขั้นตอนที่สองนะคะ
ปักไม่เข้า ปักไม่เข้าค่ะ
ปักไม่ได้ รอบนี้ปักไม่ได้หงุดหงิด ปักไม่ลงหงุดหงิด
เมื่อกี้ปักได้ไงก็ไม่รู้อ่ะเต็ม แจกันเลย
ผู้หญิงเขาก็จะเป็นแบบผู้หญิงนะดีไปบ้านย่าเขาก็จะไปในครัวไปเปิดตู้นู่นตู้นี่ส่วนไอ้พวกนี้อ่ะไม่เคยไม่เคยเข้าครัวเลย แต่ว่าดีอ่ะจะไปเปิดลิ้นชักเปิด
ยี่สิบนาทีลูกก็เลิก อ่า
การปักดอกไม้เราต้องใจเย็นๆนะคะ
ต้นต้นบ่นมาเองของตุ๊กตลอดนะ
พอปักไม่ลงแล้วกรี๊ดแล้วน่ะ
พอปักก็เกิดต้นมาตุ๊กก็ว่าจะส่ง
อะไรแบบหมด
ปักไม่ลงปักไม่ลงอย่าเพิ่งยุ่งหนูหนูปักดอกไม้ไม่ได้
ก็แบบเอาไปเท่าที่
เดี๋ยวดีดีจะมาสาธิตการปักดอกไม้ให้ทุกคนดูนะคะ เราต้องใจเย็น
เย้ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอีกดอกหนึ่งค่ะลูก อีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งนะคะ อ่ะ
ไอ้นี่
เกรงใจเขา
หล่นหมดแล้ว
โอ้โห นั่นไอติมโคนหรือเปล่าลูก
จะรบกวนต้นจะ
นั่งปักดีๆสิคะลูก
เออ เออ เก่งมากตบมือ
ดูหน้าหน้าเขาอย่างยินดี
อุ้ยหน้าดูหน้า
หน้าเขายินดีกว่าใครเลยนะเนี่ย
ฝีมือปักดอกไม้ของหนูค่ะ
เก่งมากเลย
ชัยโย
ดูหน้าอย่างยินดีเลย
งงงง
หน้ายินดีกว่าใครเพื่อนเลย
งงว่า งงเขาทำอะไรกัน